ถามถึงเรื่องพาน้องเดมี่ไปดูนางงามแล้วค่ะ
ได้เลย ครับ
เออเป็นยังไงคะ
<laughs> เดมี่ โอ้จริงเดมี่ไปหลายปีแล้วจริงเดมี่มาไปทุกปีเลยจริง
อ่า
ชวนไป ที่อื่นที่ไม่ใช่แบบว่าเป็นสถานที่เที่ยวหรือว่าแบบว่าที่เด็กเล่นน่ะก็จะไม่ค่อยอยากไปหรอกเพราะว่าบางทีมันก็ร้อนอะไรด้วยแต่ว่าวันนั้นชวนไปดูนางงาม
อ่า ค่ะ อืม
บอกว่าเฮ้ยจำได้ไหมปีที่แล้วเราไปดูสาวๆสวยๆบนเวทีนั่นนี่เขาก็
ค่ะ อืมพี่แม่
ไปดูก็ไปดู
อธิบายเขายังไงว่าแบบนี่คือการประกวดนี่คือการทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ก็อธิบายเป็น step นี่มันเป็นแบบการแข่งขันเหมือนเป็นแข่งกีฬาแต่ว่าเป็นแข่งนางงามก็จะแข่งทั้งเดินสวยแดงทั้ง
อ่า
คำตอบมีคำพูดจะต้องมีเรื่องของบุคลิกอะไรต่างๆก็เขาก็
ค่ะ เขานะ
พอเข้าใจครับพอเข้าใจ
เขา เขา joy ไหมครับเขา joy ไหมแล้วเขาบอกว่าอยากจะไปยืนบนนั้นไหมฮะ
<laughs> ก็เขาก็สนใจไม่หมายถึงว่าไม่ได้สนใจจะประกวดเขายังไม่รู้เรื่องแต่ว่าก็ยังเขาชอบอะไรที่มันสวยๆงามๆนะเขาจะเป็นตรงข้ามกับดีแลนเขาชอบอะไรที่มันแบบวิงวิงไฟแบบว่ากระพริบกระพริบอะไรเวลาเห็นสาวๆหรือว่าเห็นคุณแม่เขาแต่งตัวแบบเยอะๆเขาจะแบบว่าเออชอบเออมันสวย
อ่า
แสดงว่านั่งนิ่งเลยนั่งดูนิ่งเลยอย่างงี้ใช่ไหม
นั่งนิ่งไม่น่าเชื่อว่าเข้าไปตอนรอบซ้อมนั่งดูผมอยู่ประมาณ5 ชั่วโมง
โอ้โห
หรอ
นั่งอยู่
ไม่รอสักแอะ
ไม่ร้องปกติจะต้องงอแงแล้วอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านเอ้ยนี่นั่งดูแบบ
อ่า
เขาตื่นตาอย่างนี้
react ไหมเขามี
พี่
เหรอคะ
react ยังไงไหมแบบว่าว้าวว้าวอะไรไหม
ก็สวย ก็ไม่เห็นว่าผมก็อยู่บนเวทีแหละแต่ก็เห็นเขานั่งดูอยู่เห็นก็ไม่ได้เบื่อขนาดนั้นใช่เขาก็นั่งก็ดูได้
อ๋อ
อ่า
ข
อ่า
นาดรอบซ้อมพวกสาวๆยังไม่ได้แต่งตัวแบบจริงจังนะยังแบบแต่งเบาๆอยู่
อ่าฮะ
อ่
ก็ยังสนใจ
อืม
า
โตขึ้นอยากสนับสนุนไปทางนางงามเลยไหมคะ
ใช่จ้ะ โอ้โหก็แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาอันนี้แล้วแต่เราไม่บังคับอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเกิดเขาสนใจเราก็เต็มที่อยู่แล้วนะไม่ว่าจะสนใจในเรื่องอะไรเราก็สนับสนุนอยู่แล้วแหละ
ดูมีแววไหมคะ ถ้าเราเอง
อันนี้ไม่รู้เลยไม่รู้เลยอันนี้
<laughs>
เขามี
นี่รอให้โตกว่านี้หน่อย
เขามีอินกลับมาที่บ้านแบบซ้อมเดินอะไรอย่างงี้ให้พ่อคุณแม่ดู
<laughs> ยังไม่มียังไม่มีไม่มี
อ่า มง
มีแต่ซ้อมร้องเพลงตอนนี้ใช่
เอาเหรอ
ซ้อมใส่มงกุฎอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ก็ชอบ ใส่มงวันนั้นก็ใส่มงกุฎตัวเองไปเลย
อ่
อ่า
เขา
า
<laughs> ใส่มาจากบ้านเลย
เออเออ
แล้วก็มีโชว์ด้วยนะบอกว่าเดมี่ไม่ได้มีแค่มงกุฎอันเดียวนะมีหลายอันเลย
อ่า
อ่า
เป็นมงกุฎพลาสติก <laughs> มีหลายอัน
แล้วเมื่อกี้ที่บอกซ้อมร้องเพลงคือ มีแววเลยไหมแบบร้องจริงจังไหมหรือว่าแบบคุณแม่ไหมคุณแม่ได้ดู
อ๋อ ก็มีจริงๆก็ให้เขาไปเข้าคลาสดนตรีอยู่แล้วแหละซึ่งจะมีเป็นแบบเปียโนมีเต้นมีร้องด้วย
ค่ะ
ครับ
ซึ่งแล้วดูแล้วเขาก็ชอบเหมือนชอบร้องมากที่สุด
อ่า
ชอบเออ แล้วก็ชอบเพลงแบบ พวกเพลงการ์ตูนแหละเพลง Frozen นู่นนี่อะไรกันแล้วแต่ก็ร้องตาม
ครับเขารู้ไหมว่าคุณแม่เป็นดีว่าระดับหนึ่งของประเทศ
ไม่เลย <laughs> รู้ว่าเป็นนักร้องแหละรู้เป็นนักร้องรู้ว่ามีเพลงก็เคยเปิด music ให้เขาดูแล้วก็เคยเห็นเดียแบบบนเวทีอยู่แล้วแหละเ
อ่า
แต่ก็คือสนับสนุนเต็มที่แน่นอน
ขาก็พอเข้าใจ อ่าคิดว่าเขาชอบนะอันนี้ก็แต่ก็ไม่แน่อาจจะเป็นแค่แบบเป็นช่วงของมันแหละบางทีเด็กก็เบื่อง่ายแต่ว่าก็ถ้าเกิดเขาสนใจเรื่องศิลปะร้องเพลงเต้นหรือว่ากีฬาอะไรก็ได้เราเต็มที่อยู่แล้วแหละจนกว่าเขาจะเบื่อ
อืม เขาบอกว่ามีคุณแม่แบบสอนร้องหนูสอนหนูร้องสอนหนูร้องหน่อยอะไรอย่างงี้ไหม
อ่า
มี moment นี้ไหม
จะไม่ค่อยเหมือนแม่จะสอนไม่ค่อยได้เท่าไหร่คือว่าเด็กอะนะถ้าเป็นพ่อแม่สอนอ่ะจะไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ก็จะ
เหรอ
อ่า
แบบอยากจะเล่นอยากจะกอดอยากจะนู่นนี่มากกว่าแต่พอเป็นพาไปหาครูแบบจริงจังแล้วเขาถึงจะนั่งฟังแล้วก็แบบมีสมาธิกับมัน
อืม หลายบ้านมักจะไม่เชื่อว่าแบบคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นนักร้องมาก่อน
อ่ะใช่
อย่างเดมี่เขาเป็นยังไงบ้างคะเขาเชื่อไหมคะว่าแบบพี่เรียกคือเป็นนักร้องมาก่อน
เออน่าจะเชื่อแหละก็คือก็เคยเห็น music แหละ
อ่า
ก็เปิด music ให้เขาดูอยู่เขาก็จะแบบว่างงๆเฮ้ยมันทำไมแบบว่ามันนานแล้วเหรอทำไมแบบมามี่ยังดูเด็กมากเลยตอนนั้น
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขารู้แค่ฝั่งคุณแม่เหรอคุณพ่อก็เป็นนะจ๊ะ
อ่า
<laughs> น่าจะเคยเปิดเหมือนกันน่าจะเคยเปิดเหมือนกัน
อ่า หรือเราเคยแบบเอื้อนๆหรือว่าแบบว่าโชว์ลูกคอให้เขาฟังไหมคะ
<laughs> เออเขาก็เห็นแม่เขาร้องเพลงอยู่เรื่อยๆเห็นแม่เขาร้องเพลงอยู่เรื่อยๆส่วนมากก็จะเห็นผมบนเวทีแบบพิธีกรอย่างนี้แหละ
อ่าฮะ อืม อืมอืม
ก็แต่ในฐานะนี้ผมก็ไม่ได้ร้องเพลงแล้วแหละ
ตอนนี้เขาเริ่มจริงจังกับเรื่องอะไรบ้างหรือยังคะพี่แมทธิว
อ่าจริงจัง ก็น่าจะเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างเด็กเด็กสามคนแหละเพราะว่าดีออนก็เริ่มโตแล้วเริ่มที่จะเดินเริ่มจะแบบสื่อสารได้แล้วเพราะฉะนั้นก็จะต้องให้เขา
ค่ะ อืม
ดูแลน้องดีๆสอนแต่สิ่งดีๆ
ค่ะ เออ
อะไรแบบอย่าไปซนมากหรือว่าอย่าไปแบบ
<chuckles> อย่าไปสนมาก
อะไรอย่างนี้บางทีเด็กก็จะแบบติดเล่นอยากจะเอามันอยากจะกรี๊ดอะไรอย่างเดียวแล้วก็แบบเออนี่แบบน้องนะอยู่ต้องสอนเขาให้ระวังในเรื่องต่างๆหรือว่าสอนให้เขาเป็นแบบเด็กดีเหมือนอีกคนหนึ่ง
<chuckles> อ่า สามคนนี่
แสดงว่าก่อนอันนี้มีเล่นแรงๆอยู่
บางทีเล่นแรงใช่บางทีก็แบบอยากให้น้องไปดูนี่ก็จะแบบจับเสื้อแล้วก็กระชากไปลากไปอย่างเงี้ยทั้งคู่ก็เลยแบบเอ้ยนี่ยังเด็กมากนะยังต้องแบบเบาๆนิดนึงแล้วก็ค่อยๆพูดหรือว่าแบบอย่าไปตะโกนใส่กัน
อ่า เออ อ่า อืม
มันจะทำให้เด็กตกใจ
อืม
ก็เชื่ออยู่ก็ฟังอยู่แหละแต่ยังไงเด็กก็เป็นเด็กนะก็จะแบบเออก็ต้องคอยสอนอยู่ตลอดเวลาแหละ
แปลว่าต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเนาะปล่อยแบบอยู่ด้วยกันเด็ก
ปล่อยให้อยู่กันเองตลอดไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
แต่คนน้องก็ดูจะตามพี่พอสมควรเหมือนกัน
ใช่ใช่จริงๆเนี่ยน้องผู้ชายอ่ะดีออนจะตามพี่ชายเขามากจะตามพี่ชายเพราะว่าด้วยการเป็นผู้ชายมันจะแบบชอบอะไรเหมือนกันจะชอบการ์ตูนเหมือนกันหรือชอบแบบดูพี่ชายเล่นเกมอะไรต่างๆใช่
อืม พี่แมทขออนุญาตถามขออนุญาตถามอีกเรื่องพี่แมทค่ะเรื่องของ
ก็สนุก
sexual harassment พี่แมทเองเป็นยังไงบ้างคะพี่
อ่าฮะ
พิธีกรปีนี้ยังโดนไหมฮะ
เคยเจอบ้างไหมอะพี่
<laughs> อ๋ออ๋อหมายถึงว่าไอ้จากที่ประกวดนางงามใช่ไหมฮะ
ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการทำหน้าที่พิธีกรหรืออะไรก็แล้วแต่พี่
อ่า ไม่ได้เห็นนะครับไม่ได้เห็นนะครับปีนี้ก็คิดว่าอาจจะเป็นแค่ช่วงหนึ่งที่คนจะมีแบบอาการแสดงออกที่รุนแรง
อืม ค่ะ
ไม่ใช่แค่กับผมอาจจะมีกับหลายๆคนเลย
อืมอืม
แล้วพอ message ออกไปแล้วด้วยสังคมอ่ะที่ปัจจุบันก็จะเน้นในเรื่องแบบนี้ที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอ่ะก็คือก็ไม่ควรจะโดน
ค่ะ
ทั้งคำพูดหรือว่าการกระทำที่มันออกแนว sexual harassment มันถ้าเป็นในอดีตอะต้องยอมว่าเออมันเป็นเรื่องที่แบบคนมักจะมองข้ามแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้ว
ค่ะ
message ออกไปเพราะฉะนั้นมันจะทำให้พฤติกรรมของคนที่ เคยแสดงออกแบบนั้นอ่ะก็ค่อยๆน้อยลงแล้วก็เบาลงก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
แสดง message ที่เราสื่อสารออกไปมันเป็นผลจริงๆ
ผมว่าใช่ครับที่เราถ่ายทอดออกไปหรือว่าสื่อสารออกไปว่าเฮ้ยแบบนี้มัน จะว่าพูดเล่น
อืม
ก็ได้แต่ว่ายังไงมันก็ไม่ควรหรือเปล่า
อืมอืม
อะไรอย่างนี้ไม่ว่าจะกับผู้ชายหรือผู้หญิงอ่ะมัน เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วแหละมันไม่ใช่ยุคของที่เราจะมาแซวเล่นกันหนักๆอย่างนี้โอเคเรายังมีอะไรที่เราต้องแบบ
อืม
เรียกว่าอะไรมี sense of humor เราก็ยังต้องมีอารมณ์ขันอยู่บ้างในบางเรื่องแต่ว่าในบางเรื่องที่มันไม่ควรจริงๆอ่ะเราก็ต้องตัดออกไปจากชีวิต
อืม ค่ะ
ตัวพี่แมทค่อนข้างจะซีเรียสกับเรื่องนี้ด้วย
ผมซีเรียสนะเพราะว่าเราก็เป็นก็
เป็นพ่อด้วย
มีแฟนและเป็นพ่อของลูกด้วยคือเราแค่คิดว่าในแง่ว่า เรารับได้เราโตแล้วเราตรงนี้ถึงจะ ไม่ดีไม่ชอบอะไรก็แล้วแต่เราก็มีวิธีจัดการแต่เด็กอะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ตรงนั้นถ้าเกิดเขาโดนไปเราก็มันก็ไม่ดีแน่นอนเพราะฉะนั้นก็เน้นฮะ
อย่างใน อย่างในคอมเมนต์ YouTube ยังมีไหมฮะด้วยความที่เราลงคอนเทนต์ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนมันจะมีบ้างอยู่บ้างที่แมทธิวเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มันมีแหละมันมีแหละเราห้ามใจคนไม่ได้หรอกเพราะว่าทุก
แต่น้อยลง
คนไม่เหมือนกันแต่น้อยลงก็เป็นทิศทางที่ดีสำหรับ
อืม อืม
สังคมไทยในตอนนี้นะเท่าที่ผมเห็นมา
พอเป็นผู้ชายด้วยพี่แมทบางคนอาจจะลืมมองไปเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลสิทธิส่วนตัวเหมือนกันอาจจะมองว่าเล่นได้น่ะน่าจะทำได้น่ะอะไรแบบนี้พี่แมทมองยังไงบ้างครับพี่
ครับ อ่า มันแล้วแต่คนมองคือถ้าเกิด อ่า เราเลือกปฏิบัติอ่ะ
อืม
มันก็เป็นมันเป็นมาตรฐานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันจะเปิดให้มันมีช่องโหว่ช่องว่างตรงนั้นนะให้มันแบบว่ามันแปลได้หลายรูปแบบเพราะฉะนั้นถ้าจะไม่มีก็คือไม่มีเลยจะดีที่สุดไม่ว่าจะกับผู้หญิงกับผู้ชายนะฮะ
อืม อืม ทุกคนมีสิทธิ์ป้องกันตัวเองในร่างกายตัวเอง
ใช่ครับทุกคนควรจะป้องกันสิทธิ์ตัวเองนี่แหละเพื่อที่จะเป็น
อืม
บรรทัดฐานให้กับคนอื่นๆแล้วก็สังคมต่อไป
อืมโอเคค่ะพี่แมทค่ะขอบ
ครับผมขอบคุณมากครับ